ต้มเป็ดกัน
เอ้ยมึงทำอะไรเป็นวะมึงทำอะไรเป็น
They try to kill me when I fought back. I cracked the skulls with a baseball bat. But justice will never make this right. I need to run and stay out of sight.
หัวเราะอะไรวะ
ไอ้เหี้ย กูเล่นอาเออกูไปขี้มาใช่ไหมกูกลับมาแล้วกู
เออ
อยู่นี่ใช่ไหมแล้วกูก็ดูแล้วมึงก็วิ่งใช่ไหมวิ่งมาอยู่ข้างหลังกูแล้วกูก็ดู ไอ้กูก็ขำแล้วกูก็หันไปหามึง มึงทำเชี่ยอะไรกูเนี่ยกูมีไข่โดโด้ของลูก
ก็ว่างไงเราว่างไง
อุ้ยเหี้ย ไข่โดโด้กี่ลูกเนี่ยโคตรเยอะเลย
กู
ไม่
มันจะไปขี้กูไม่ได้ทำอะไรดีกูเลยจับโดโด้มา3ตัว
สองลูก วางแค่ไฟด้วย
อะไร ไอ้มึงดูสามพี่น้องเป็ดนี่เดี๋ยววะ มีอะไรเนี่ยมีเป็ดมีไอ้นี่แล้วก็มีอะไรไม่รู้ชื่อ
วางแค่ไฟด้วยบาง อะไรเนี่ยเป็ดเป็ดเย็ดเป็ดแล้วก็เป็ด
ไอ้
มึงทำมึงวางแคมไฟดิ
คือเราจับไดโนเสาร์มาเยอะได้ใช่ไหมแล้วก็แบบ
ใช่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 
แล้ว กูอยากรู้ไงว่าว่างๆอ่ะกูแบบ
ใช่เลย
อย่าอมไม้พูดทำไมวะ แล้วก็อยากรู้ไงแบบว่าถ้าเราว่างๆแบบเลยไปเหยียบไดโนเสาร์อย่างเงี้ย เราก็จะทำอะไรวะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรดีถูกไหมเราก็หาอะไรที่มันทำสนุกสนุกกันเว้ย
เออก็แบบ ก็ทำไปเรื่อยๆแบบเนี้ย
แล้วก็อยู่แบบของเราดีๆเว้ย แล้วว่าคลิปหน้า
เฮ้ยทำไม
ไม่แน่นะคลิปหน้าเราจะจับกีก้าไม่ก็สไปโนแล้ว
ถ้าเราเจอมันอะ
อะไรก็ได้ที่ไดโนเสาร์โหดๆไม่สูงๆอ่ะ เอ้ยปิ๊กมึงบอกไปดิว่ากูเจอนาทีระทึกอ่ะกูเจออะไรวะ มึง
อ๋อเมื่อกี้ร้องเพลงอยู่ เมื่อกี้เราร้องเพลงใช่ไหมนะ
<laughs> ใช่กูร้องเพลงอยู่
แล้วทีนี้ จู่ๆเราสาววิ่งตามไปได้แล้วนะก็เกือบตายแล้วผมก็ช่วยมันได้นะครับทุกคนเป็นไงครับ ครับตรงตัวนี้ครับ
ไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์แบบตัวกากๆนะมัน ทูต้น5-6ตัวไล่ตามกูตัวคนเดียวแล้วเล่นกูเลยนิดเดียวนิดเดียวจริงๆคือแค่ทีเดียวกูก็ตายแล้วเว้ย
ใช่เลยมันน่ากลัว
แล้ว กูว่าวิ่งมาเว้ย
แม่งเกม Ark เป็นสัตว์เป็นเกมที่น่ากลัว
ไม่เชื่อดูพิกัดได้เว้ยบ้านเราอยู่50กับ50เว้ย กูมาพิกัดเนี่ย <laughs> พวกกูว่างขนาดไหนวะเพื่อน
สุดยอด
มึงจะทำอะไรในวันนี้ไอ้เราหาอะไรระบายเอา <laughs> เป็ด 3ตัว
ระบายความไกล จะตูดเป็ดนะไป
<laughs> เอ้ยมึงจะเกินไปละ <laughs> ไหนดูดิ ไอ้ไก่มาดูเลย
ต้มเป็ดกัน
<laughs> เอ้ยมึงทำอะไรเป็นวะมึงทำอะไรเป็น เอ้ยมึง <laughs> เป็ดย่าง เอ้ยเรา เอ้ยปิ๊กโดนเมียออกไปอ่ะมันไม่มีรูปหัวใจขึ้นมาแล้วอ๋อนี่ขึ้นมาแล้ว มันผสมพันธุ์ตัวอื่นเทนนี่ ไอ้ปิ๊ก ไม่ปิ๊กนั่นคือเผ่านั่นมันหัวหน้าเผ่าเลยนะเว้ยมันเวลเยอะมาก
โอ้มึงต้องมา
บิ๊กยาบิ๊ก บิ๊กยาไอ้เหี้ย บิ๊กยาบิ๊กเชื่อกูบิ๊กยา ไม่
เสีย
มึงทำมันทำไม
เธอ
เนี่ยมีอะไรจะให้มึงบิ๊กมีอะไรจะให้มึง เนี่ย
นี่มัน
เฮ้ยกูได้อะไร ไอ้เว้ยโคตรเยอะเลย เอ้า ไม่นะ ไอ้ทำจิตใจเร็วอย่างงี้วะ
กินซ้ำกินซ้ำ
กูไปละกูจะไปหาอื่นทำ <laughs> กูจะไปหาอื่นทำต่อ
มึงไม่กินเนื้อเร็วๆดิเราจะไปเดินทางต่อแล้ว
ไม่กูเป็นบาบาเลียนกูจะกินเนื้อดิบเท่านั้นมึง เอ้ยมึงดูตัวนี้ดิวะ <laughs> มึงเห็นอะไรไม่ได้มึงต้องข้ามด้วยวะ ไม่ใช่มึงบาปอย่างงี้วะ
ใช่ กูเป็นคนบาปไงสัส เหนือกูเป็นคนดีไอ้เหี้ย ไปนะออกเดินทางได้ละ
ฮะ
ต่อ เราจะไปกันต่อไปสันทนาการต่อ
สันทนาการใช่ไหม กูเจอผึ้งด้วย เนี่ยผึ้งยักษ์ ตัวเท่าหัวคนเลยมึงดูดิ
พึ่งพ่องอะแมลงปอไอ้เหี้ย
นี่ไม่เห็นผึ้งเหรอ เนี่ยควีนบีเนี่ย
ไหนมึงอะ ไอ้เหี้ยเลย โอ้ยเดี๋ยวมันคอมโบอะไรเหี้ย2-3 นัด เฮ้ย สนายยากนาย แบะ
เฮ้ยจับจับ
แบะ แบะเอ้ยมันพาสซีฟไอ้สัตว์นาย
กินอะไรอ่ะ
มันกินเค้กเนี่ยผมจำได้ละ จู่ๆนายก็โดนโฉบไป แล้วก็ ปิ๊กช่วยด้วย
เฮ้ยมึงอย่าพูดความจริงเดี๋ยวกูรับไม่ได้วะ
ปิ๊กปิ๊กช่วยกูด้วยปิ๊กปิ๊กกูจะตายปิ๊ก
ปิ๊ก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 โอ้กูเป็นคนแรกที่ได้กินเนื้อหอยทากเลย
แล้วกูเป็นคนแรกที่โดนงูฉกเนี่ย
โอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับแล้วนี่เราจะมาจบคลิปกันนะครับ
เอ้ยมึงจบแล้วเหรอ
เออใช่จบคลิปยังไงนะ
มึงจบคลิปเลยใช่ไหมนี่
เราจบคลิปดีใช่ไหม
โอเคครับเป็นไงบ้างครับ
มองหน้ากูมองหน้า
ก็วันนี้ไม่มีแล้วมาเป็นวันว่างๆสันทนาการอ่ะใช้คำว่าสันทนาการเนี่ย ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมกับปิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปเท่านี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เออคนดู ชอบ คนดูชอบ